สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะจะพาทุกคนมา เอ่อบริเวณนี้คือบริเวณของวัดทุ่งแฝกนะคะ อยู่อำเภอสามชุกนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ทุกคนอยู่ตำบลวังลึกนะคะ อยู่ตำบลวังลึกอำเภอสามชุกนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูต้นโพต้นโพทุกคน สงสัยไหมว่าวันนี้ป้าพรพามาดูต้นโพทำไม ซึ่งต้นโพเราก็จะเคยเห็นทั่วๆไปอยู่แล้วถูกไหมคะเราจะเห็นต้นโพเนี่ยอยู่ทั่วๆไป ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยทุกคนใบโพมันก็จะเป็นใบประมาณนี้ใช่ไหมสีเขียวๆแล้วก็ปลายใบแหลมๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนแต่ว่า พีคมากจุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้ทุกคนขอบอกว่าให้ทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนนะเอ่อมาที่สุพรรณบุรีนะอย่าลืมพลาดอย่าอย่าพลาดเลยนะคะเพราะที่ต้องแวะมาที่วัดทุ่งแฝกตำบลบางลึกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีขอบอกว่านี่ทุกคน ใบโพเป็นสีชมพูแบบนี้ใครเคยเห็นบ้างนะคะทุกคนนี่ นี่ต้นโพนะคะแต่ว่าต้นโพต้นนี้นะคะซึ่งแตกแตกออกมาจากเห็นไหมมันก็คือต้นต้นเดียวกับต้นใหญ่ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้แหละใช่ถูกปะคะทุกคนเห็นไหมว่าตรงรากมันเนี่ยสามารถแตกต้นขึ้นมานี่ไล่ต้นขึ้นมาเลยและต้นนี้นะคะเป็นต้นโพที่มีใบสีชมพูสวยงามมากสีชมพูสวยเชียวนะคะแล้วก็ถามว่าเออทำไมมันเป็นใบสีชมพูแบบนี้ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับต้นใหญ่ถูกไหมทุกคนอ่าอันนี้ตอบไปได้ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นใบสีชมพูแบบนี้เห็นไหมสีชมพูหมดเลยอะทุกคนดูสิต้นที่แตกออกมาใหม่อะทุกคนนี่ เห็นปะเนี่ยมันสีชมพูจริงๆนะไม่ได้จกตาด้วยนะน่ารักนะทุกคนสวยด้วยนะเออมันแปลกไหมล่ะบอกแล้วว่ามันแปลกมันเป็นใบโพธิ์ที่สีชมพูแล้วก็ต้องแปลกตาเป็นอย่างยิ่งนะคะทุกคนเพราะว่านี่เห็นไหม เออให้ดูรากอีกทีนึงนะทุกคนนี่เห็นปะเขาไม่ได้เอาต้นอื่นมาจากไม่ได้เอาต้นนี้มาจากต้นอื่นแต่อย่างใดสังเกตว่ารากเนี่ยเขาก็จะแตกออกมาใหม่นะออกมาใหม่ไล่ไล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นต้นแล้วก็สูงประมาณนี้ เนี่ย เห็นปะแล้ว ให้ดูนะคะว่า เขา เอาเอ่อคล้ายๆอะไรนะกิ่งเหรอ ก้านมันอะเออใช่ให้ดูก้านให้ดูก้านก้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอามาติดตาแต่อย่างใดนะทุกคนนี่ให้ดูก้านใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยเนี่ยเห็นปะ อ่าอ่าอาจจะอาจจะสั่นนิดนึงนะคะต้องขออภัยเนี่ยให้ดูว่าก้านมันก็ออกมาจาก จากต้นจริงๆนะทุกคนเห็นปะ อ่าทางวัดเขาไม่ได้เอาแบบว่า ใบปลอมมาปักเลยนะคะ ทุกคนนี่เป็นแบบนี้ไม่ได้ปักเอามาปักแต่อย่างใดนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าก้านเนี่ยเขาก็ออกมาจริงจากต้นโพต้นแม่เลยนะ ต้นใหญ่ก็คือต้นใหญ่นั่นแหละทุกคนเนี่ยเอาออกมาแบบนี้เลยนะทุกคนแล้วมันเป็นสีชมพูแบบนี้ได้อย่างไรอ่าใครรู้ก็ช่วยหาคำตอบกันทีเออว่ามันเป็นได้อย่างไร นะเนี่ยดูสิเขาก็ไม่ได้เอาก้านมาปักนะเนี่ยเขาออกมาอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะเนี่ยเห็นไหมเห็นปะช่วยกันดู เนี่ยเขาก็ไม่ได้เอามาปักนะทุกคนมันก็จะแตกออกมาจากต้นแบบนี้เลยนะนี่ เป็นแบบนี้เลยนะทุกคนอืมเห็นป่ะมันเป็นสีชมพูจริงๆอ่ะทุกคนเออมันเป็นแบบนี้เลยสีชมพูจริงๆอ่ะ เนี่ย แล้วก็ เขาก็อยู่แบบนี้นะทุกคนเขาก็อยู่แบบนี้มาอย่างเงี้ย อ่า เนี่ยเป็นสีชมพูอ่อนเข้มขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยใครที่สนใจและอยากมาดูว่าใบโพธิ์สีชมพูต้นโพสีชมพูออกใบมาเป็นสีชมพูแบบนี้มันมีจริงไหมป้าพรโกหกไหมถ้ามาสุพรรณบุรีนะคะขอให้แวะมาที่ จี พี เอส มาก็ได้นะคะวัดทุ่งแฝกนะคะอยู่ตำบลวังลึก อำเภอสามชุกนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะทุกคนมาไม่ยากปัก จี พี เอส มาได้เลยนะคะรับรองว่ามาไม่หลงและนอกจากว่ามาดูใบโพธิ์สีชมพูแล้วนะคะท่านก็ยังมากราบหลวงปู่ทวดที่องค์ใหญ่มากนะคะแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณก็มีนะคะทุกคนถ้ายังไงก็มามาชมกันนะคะก็เป็นคลิปคร่าวๆว่าเออมันมีแบบนี้อยากให้ทุกคนมามาชมแล้วก็มาได้เห็นแบบที่ป้าพรเห็นแล้วกันนะคะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะขอบคุณนะคะที่ทุกคนเข้ามาชมใบโพธิ์สีชมพูด้วยกันนะคะแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ